ใครจะเป็นคนยิงหัวใครได้ก่อนนะฮะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย นะฮะกัมพูชาคือทีมที่2นะฮะมา2คนนะฮะเป็น 2v2 นะฮะรอบนี้นะฮะทีมของเรานะฮะที่เป็นผู้รับคำท้านะฮะคือทีมน้องมิวครับคนไทยครับกับ IP ครับคนลาวครับผมนะฮะจะช่วยกันนะฮะสู้กับคนกัมพูชาครับดูซิว่าคนไทยกับคนลาวนะฮะช่วยกันสู้นะฮะจะสามารถสู้กับคนกัมพูชาได้หรือเปล่าโอ้โหและรอบนี้ลื่นมากครับเปลี่ยนโปรแกรมคิดถูกแล้ว โอเคใครปะทะใครเอ่ยรู้สึกว่าน้องมิวนะฮะจะปะทะกับพ่อหนุ่มกล้ามทองครับ ส่วน IP เกมแรกนะฮะไม่ยอมซื้อปืนครับผมใช้เพียงด้านของปืนก๊อกนะฮะธรรมดาเลยแล้วจะสามารถสู้เขาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวจับภาพมาที่พ่อหนุ่มกล้ามทองกับน้องมิวก่อนแล้วกันครับ ใครจะเป็นคนยิงหัวใครได้ก่อนนะฮะเอ้า เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยครับผมนะฮะโอ้โหเกมแรกนะฮะเป็นทางด้านของคนไทยกับคนลาวครับชนะไปได้ครับผม 1-0 ครับโอ้โหเร็วมากเร็วมากถือว่าใช้ได้เลยนะฮะเร็วมากครับเร็วมากครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแม่มีการให้หัวใจกันด้วยแม่สองคนนี้นี่มันยังไงเนี่ยมีการให้หัวใจกันด้วยตัดภาพมาดูฝั่งกัมพูชากันหน่อยครับ ทำไมยืนนิ่งวะอ๋อซื้อของอยู่นะฮะตัดภาพมาดูพ่อหนุ่มกล้ามทองก่อนดีกว่ารอบนี้พ่อหนุ่มกล้ามทองบอกว่า <laughs> เกมแรกแต่ก็แค่อ่อยให้หรอกเดี๋ยวเกมนี้นะฮะจะเอาจริงให้ดูโอ้โหแล้วเข้าไป30 damage ครับเมื่อกี้นี้นะถ้าเป็นน้องมิวนะจังหวะเมื่อกี้คือยิงหัวแตกแน่นอนนะผมมั่นใจเลย เอ้า แล้วเบอร์หนึ่งล่วงไปแล้วฮะ โอ้โหน้องมิวยิงล่วงไปครับ ตัดภาพมาดู IP เลย IP เอาไงพันยาก่อนนะครับผมแม่และรอบนี้คนกัมพูชาเหลือแค่คนเดียวครับพ่อหนุ่มกล้ามทองไหวหรือเปล่า จะไหวหรือเปล่า คนกัมพูชาคนนี้นะฮะน่าจะไม่ใช่สายแบบ วิ่งบวกยิงอ่ะน่าจะเป็นสายแบบว่ารอจังหวะยิงมากกว่านะฮะแม่แต่ยากหน่อยครับจังหวะยิงโดนหัวไม่ใช่ว่าจะยิงง่ายๆนะถ้ารอแบบนี้นะฮะต้องคมจริงๆนะฮะ ตัดภาพมาดู IP ก่อน IP โดนอัดตัวเจ็บมากครับพ่อหนุ่มคนลาวคนนี้ตัวตึงฝั่งลาวนะบอกก่อน เมื่อกี้นี่ควรจะโดนหัวนะไม่โดนได้ไงเนี่ย แล้ววงเริ่มบีบแล้ว วงเริ่มบีบแล้วยังไงจะหัวไหมหัวทันไหมขอคมๆหน่อยเฮ้ยคมๆหน่อยหัว รอบนี้ก็เช่นเคยครับผมนะฮะคนลาวกับคนไทยครับตีขึ้นมาเป็น 2-0 ครับน้องมิวบอกว่าน้องมิวลืมเปลี่ยน skin นะฮะเอา skin ลด damage หัวมาครับน้องมิวบอกว่าเดี๋ยวน้องมิวจะไม่ซื้อหมวกนะฮะเฮ้ย นี่น้องมิวต่อยเขาเกินไปหรือเปล่าเนี่ยต่อยให้เกินไปแล้ว โอเคเดี๋ยวรอบนี้นะฮะจับกล้องที่พ่อหนุ่มกัมพูชาคนนี้ครับผมยังไม่เคยได้จับกล้องน้องเขาเลยนะฮะดูซิว่ารอบ ไม่ต้องพูดอะไรมากครับผมเนี่ย <laughs> มันเร็วไปไหมเอ่ย3-0ครับ ตบมือฮะตบมือ เฮ้ย เกินไปไหมเนี่ย มารอบนี้ติดตาม IP กันหน่อยฮะ ระวัง AirDrop ด้วยนะ AirDrop หล่นใส่หัวมาชิบหายนะ IP ขอหัวคมๆครับ หัว เอ้ย แล้ว IP โดนอัดตัวฮะเจ็บมาก พันยาก่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยว พันยาอยู่พันยาอยู่ โอ้โห ตัดภาพมาดูพ่อหนุ่มคนนี้หน่อยฮะแม่เมื่อกี้นี้อะไรกันเนี่ย หัวหน่อยน้อง หัวหน่อย หนุ่มน้อยกัมพูชาชุดสีดำนะฮะ ขอหัวหน่อยครับ ขอหัวหน่อย หัวหน่อยครับ หัวหน่อย หัวหน่อย พ่อหนุ่มน้อย พ่อหนุ่มกัมพูชาหัวหน่อย หัวหน่อย โอ้ตัดภาพดีกว่ามาดูทางด้านของพ่อหนุ่มกัมพูชากล้ามทองกันบ้างฮะปะทะกับน้องมิวนะครับผม ใครจะหัวก่อนครับ ยิง โอ้โหอัดตัวล้วนๆโอ้ยเหนื่อย อ๋อเรียบร้อยครับผมน้องมิวยิงหัวแตกไปฮะ แล้วซ้ำเลยครับผม มาตอนนี้นะฮะความหวังของฝั่งกัมพูชานะฮะเหลืออยู่ที่พ่อหนุ่มชุดดำคนนี้แล้วฮะ พ่อหนุ่มตองเจ็ดเอาไงฮะพ่อหนุ่มตองเจ็ด เอาเรียบร้อยฮะ4-0ครับ ผมคิดว่าเกมนี้นะฮะน่าจะเป็นอย่างที่ผมคาดแล้วครับแต่ก็ไม่แน่หรอกนะฮะฝั่งกัมพูชาเขาอาจจะต่อให้ก็ได้นะฮะเขาอาจจะตีขึ้นมาเสมอก็ได้เนี่ยเดี๋ยวรอดูครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่เห็นเลยนะผมยังไม่เห็นฝั่งกัมพูชายิงหัวแดงๆให้ผมเห็นเลยอะนี่เป็นอะไรที่รู้สึกจะเสียวมากนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าผมลงคลิปนี้ไปนะฮะไม่ใช่ว่าคุณจะโดนทัวร์ฝั่งกัมพูชามาลงนะปัง โอ้ยมึงเอาคนกากมาเล่นไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ต้องอย่างนี้สิวะ เยี่ยม ซ้ำอะ ซ้ำโอ้โหและ IP แตกไปแต่น้องมิวก็ยิงคนกัมพูชาแตกเหมือนกันนะฮะรอบนี้มาดูซิว่าฝั่งกัมพูชาจะตีขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มหรือเปล่า เอาหน่อย นะฮะ ไม่งั้นกูโดนทัวร์ลงชิบหายเลยนะ เอาหน่อย น้องมิวหัวน้องมิวหัวพอหนุ่มชุดดำก็หัวอะใครจะหัวก่อน น้องมิวยิงเข้าหัวไปฮะแม่ต้องบอกว่าหมวกบินนิดหน่อยครับผม โอ้โหสองนัดน้องสองนัด ใจเย็นน้องใจเย็น โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับผม รอบนี้นะฮะฝั่งกัมพูชานะฮะตีขึ้นมาเป็น 4-1 ครับ เริ่มจะมีความหวังตีขึ้นมาเสมอกันแล้วนะฮะ เอาละครับผมรอบนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอติดตามพ่อหนุ่มชุดดำคนนี้ก่อนแล้วกันครับแม่เมื่อกี้นี่โชว์เก็บ2เลยนะฮะและรอบนี้เขาจะสามารถเก็บ2ได้อีกหรือเปล่าหรือว่ารอบนี้นะฮะจะโดนเป่าแบบสลบแบบไม่รู้ตัวฮะ มาปะทะกับ IP นะโอ้โหแล้วยิงเข้าหัว IP ไปฮะ ต้องบอกเลยว่า IP เจ็บครับหมวกแตกครับผม ทางด้านของพ่อหนุ่มกล้ามทองนะฮะปะทะกับน้องมิวครับและรอบนี้ใครจะเป็นฝ่ายที่ยิงหัวใครก่อน วิ skin ปืนโคตรเท่นะอันนี้มันลูกซองใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตเอาละ IP โดนยิงล้มไปครับผม
First blood.
ผมเพิ่งสังเกตนะว่าโปรแกรมนี้ที่ผมใช้อะมันเห็น skin ปืนด้วยฮะ เฮ้ย โปรแกรมอื่นไม่เห็นนะครับเรียบร้อยฮะ น้องมิวยิงหัวแตกไปครับรอบนี้นะฮะน่าจะเป็นศึกให้น้องมิวฮะได้แก้ตัวหลังจากเกมที่แล้วครับที่น้องมิวโดนยิงหัวฮะ เอาว่ารอบนี้ยังไงฮะจะเป็นฝั่งกัมพูชานะฮะตีขึ้นมาเป็น 4-2 หรือน้องมิวนะฮะจะตีขึ้นมาเป็น 5-1 ครับ ยังไงน้องมิวรอบนี้จะยอมแพ้อีกไหมนะฮะหรือว่าจะสามารถทำให้ทีมฝั่งไทยและลาวนะฮะได้แต้มครับ นี่มันเป็นการต่อสู้ระหว่าง3ประเทศโอ้โหเรียบร้อยฮะ ฝั่งกัมพูชานะฮะตีขึ้นมาเป็น 4-2 ครับเมื่อกี้กำลังพูดอยู่เลยนะฮะนี่คือการต่อสู้ระหว่าง3ประเทศนะฮะคนไทยกับคนลาวเล่นด้วยกันนะฮะส่วนคนกัมพูชานะฮะเป็นอีกทีมหนึ่งครับต้องบอกว่าไทยกับลาวนี่ช่วยกันสู้กัมพูชานะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้คนไทยกับคนลาวแต้มจะนำไป 4-2 นะฮะแต่ไม่แน่ครับต้องบอกเลยว่าฝั่งกัมพูชานะมีโอกาสตีเสมอและชนะได้นะฮะ IP โชว์ของหน่อย IP จะมาแกล้งตายเร็วๆแบบนี้ไม่ได้นะรู้ไหมว่าคนตัดต่อเขาเหนื่อยทุกวันนี้พี่โทรศัพท์คุยกับคนตัดต่อนะมันบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมคนที่เขาเล่นเนี่ย1-1 2-2เนี่ยเขาไม่ยอมจบเกมเร็วๆวะรู้ไหมว่าเอ้ยเหี้ยไอ้สัส อ้ากูกำลังโอ้โห กูไม่รู้จะด่ามันยังไงดีเลยอะ ทิ้งภาระให้น้องมิว สุดๆ สวยน้องมิว 5-2 ครับ มาเกมนี้เดี๋ยวเรามาจับกล้องที่ IP ครับมาดูซิว่า IP นะฮะจะสามารถแก้ตัวให้ผมได้หรือเปล่า อย่างนี้สิ มันต้องแบบนี้น้อง โอ้โห แล้วน้องมิวก็ยิงหัวเหมือนกันครับ6-2ครับ ถือว่าเป็นเกมเร็วใช้ได้ ถือว่าเป็นเกมเร็วใช้ได้ครับผม เดี๋ยวเกมนี้นะฮะไม่แน่ใจว่าจะเป็นเกมสุดท้ายหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาจับกล้องที่ตัวตึงฝั่งกัมพูชากันหน่อยครับ พ่อหนุ่มคนนี้บอกเลยนะว่าโอ้ยยิงหัวพ่อหนุ่มคนนี้นะฮะบอกเลยว่าสเต็ปการยิงอุ้ยลิ้นพันกันพ่อหนุ่มคนนี้นะฮะบอกเลยว่าสเต็ปการยิงหัวคมนะฮะ เพราะงั้นแล้วเนี่ยเขาก็อาจมีโอกาสที่จะพลิกเกมขึ้นมา6เท่าได้เหมือนกันครับเดี๋ยวมารอดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่านะฮะ โอ้โห ยิงเข้าหัวไปขนาดนั้น แต่ IP ไม่ร่วงครับผมนะฮะโอ้โห หมวกบิ่นนิดหน่อยครับ ต้องบอกเลยว่าฝั่งนี้ฝั่งกัมพูชานะฮะต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะฮะฝั่งกัมพูชาไม่ยอมนะถ้าแพ้คือจบเลยนะฮะเพราะงั้นแล้วน่าจะเอาฝีมือทั้งหมดเนี่ยออกมาใช้ในเกมนี้แล้วฮะเอ้าแล้วมิวร่วงไปครับผม โอ้โหแล้วซ้ำเรียบร้อยฮะยิงหัวตอนนี้นะฮะความหวังขึ้นอยู่กับ IP นะครับดูซิว่า IP โอ้โหสวยครับแล้วหัวแตกไป ไม่เพราะหนุ่มตัวตึงกัมพูชาร่วงไปแล้วนะฮะดูซิว่าเกมนี้นะฮะจะเป็นฝ่ายไหนที่ได้แต้มครับถ้าเกิดว่าฝั่งกัมพูชาชนะนะฮะได้ไปต่อครับแต่ถ้าเกิดว่า IP ชนะนะฮะคือจบเลยนะฮะดูซิว่าจะเป็นอย่างไรครับIP นะฮะหมวกบินไปแล้วนะฮะแต่ฝั่งกัมพูชา
Double kill.
เรียบร้อย7-2ครับ และเป็นฝั่งด้านของทีมไทยกับทีมลาวนะฮะชนะไปได้ครับด้วยสกอร์รวมเท่าไหร่ไหนดูซิสกอร์รวมคือ16 kill ครับผมนะฮะแหมแล้วฝั่งกัมพูชาได้ไปแค่5 kill เท่านั้นเองนะครับผมแหมช่างน่าเสียดายจริงๆเอาละครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้นะฮะก็สามารถมาติดตามไลฟ์สดได้ครับผมไลฟ์สดเรามีทุกวันนะฮะเวลา4ทุ่มเวลา2ทุ่มถึง4ทุ่มโดยประมาณนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ